อาจารย์ป้อมทำพิธีแล้ว
เจ็ด
เจ็ด
สาม
แปด แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
มาหาตัวเลขนะคะอย่างทุลักทุเลนะคะ
อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมมาแต่ไหนน่ะ มาแต่ขอหวยบ่ ลุยน้ำมาเลย โอ้ ได้เลขอะไรนะอาจารย์ โอ้ โทรศัพท์ตกน้ำไหมเนี่ย ได้เลขอะไร อืม ไป เอาหวยไปขอโชคจะไปขอโชค อืมไปไปขอโชคอาจารย์ป้อมกัน
พญานาคอีก
อ๋อฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่าพญานาคตัวใหญ่อยู่ในสระตรงนี้เล่นน้ำนี่งอนตัวขนาดนี้
อ๋อ ตัวอ๋อเล่นน้ำอยู่ตรงนี้เลย
เล่นอยู่ในสระนี่แหละ
โอ้ก่อนที่จะเกิดก่อนที่จะเกิด
ใช่จ้ะ
ต้นต้นมะพร้าวคล้ายพญานาคนี่ขึ้น
จ้ะ
อ๋อ
สีดำ
สีดำใหญ่เลย
เขาให้เห็นตรงข้างหลัง
ตรงหงอนเขาด้วย
หงอนเขาตรงนี้เขาออกเลข
อ๋อ
จ้ะ
ออกเลขด้วย
จ้ะแล้วก็ออกหวยก็ออกแต่เราไม่ได้ซื้อเพราะเราไม่ไม่ได้ได้เคยซื้อหวยนะ
ครับ แล้วเข้ามันกี่งวดนะครับ ตรงนี้ ที่ที่ถูกอ่ะ
ถ้าที่ออกถูกนะสองสามงวดสามงวดแล้วได้
ครับ สามงวดแล้ว
ที่บอกถูก
ครับ
แต่เราไม่ไม่ได้เป็นคนที่จะชอบซื้อหวยอย่างนี้นะ
ครับ อืมสามงวดแล้ว เดี๋ยวให้อาจารย์ป้อมมาสื่องวดที่สี่
จ้ะ
เนาะอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พญานาคเด้อค่ะมาขอขอพญานาค อาจารย์ส่งทำพิธีขอนะคะขอตัวเลขนะคะเนาะจุดธูปเสี่ยงทายเลยค่ะ จุดธูปเสี่ยงทายขอองค์พญานาคค่ะ เจ้าของบ้านบอกว่าฝันเห็นองค์พญานาคสีดำตัวใหญ่ๆนะคะ
สาธุ
สูงยาวๆนะคะแล้วก็ให้อีกเลขมาจากสามงวดติดนะคะเนาะ สามงวดติดเด้อ องค์พญานาคสีดำนะคะเนาะพญานาค องค์ดำนะคะ องค์ดำตัวใหญ่ๆนะคะเนาะ มาว่ายน้ำเล่นอยู่ในสระในคลองของเพิ่น มันนี่เขามาพอนะคะว่าอาจารย์ต้อมมาขอโชคขอลาภเพิ่น มาเบิ่งนะคะว่าได้เลขตัวใดเลขตัวใด
อืม อ๋อต้องเอาวางตรงนู้นใช่ไหมอาจารย์อ่ะช่วยอาจารย์วางหน่อยเพราะว่าสถานที่มันริมสระเนาะริมสระน้ำนะครับเอาสาธุอาจารย์
แค่แค่ที่นั่งก็น่าดูน่าชมแล้วนะ
เอา อืม เบิ่งเด้อ
อืม
สิลงน้ำหรือบ่ลงกับรอบนี้ล่ะ
จับกระบะไว้ด้วยนะคะ
จับกัน
อาจารย์ต้ม
เอฟ ซี มาแล้วค่ะ สื่อองค์พญานาคที่นี่เขาบอกว่าฝันเห็นพญานาคองค์ดำ เจ้าของบ้านนะคะ บ้านเลขที่อะไรนะ
เจ็ดสิบหก
หกสิบหก รู้สึกว่าธูปจะมาแล้วล่ะตัวแรก
เลขสวย เข้าแล้ว
สา
พญานาคสิงร่างแล้ว
สา
เลื้อยแล้ว อืมขอสามตัวอาจารย์ อืม มาแล้ว
ยังไม่ดีเนาะ
อืม อาจารย์
พญานาค
โอ้ โอ้ ครับอาจารย์ โอ้ย
อืม ว่าอย่างน้อนี่เนาะ
ครับ
เลขธูปมาแล้ว สวยด้วย เดี๋ยวรอเลขของอาจารย์ก่อน เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปกัน
อืม
อยู่มืออาจารย์ครับ
ทุกๆก็มานะเดี๋ยวอาจารย์ป้อมดูมืออาจารย์ป้อมนะ
โอ้เพิ่นอยากรำแล้วค่ะ
อืม
โอ้โอ้เพิ่นอยากรำเพิ่นอยากรำ
อืมเอ้ย
อ่ะดูมือค่ะดูมือ
เออมือมือมือ
เจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ดอะไรเอ่ย
เจ็ด
เจ็ด มือเจ็ดเนาะ
เจ็ดละเจ็ดอะไรเนาะ
เจ็ดอะไรเนาะ
เจ็ดหรือสองห้า
สองหาก็เป็นเจ็ดแหละ
เจ็ด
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 ดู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 เจ็ดอะไรครับ
เจ็ดอะไรเนาะ
อาจารย์ เจ็ดอะไรเนาะนี่
เด็กดูมันคุยมัน
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดนะ
แปด
ห้ากับสามเป็นแปดเนาะ
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดนะครับ
เจ็ดแปดอะไรเนาะ เจ็ดแปดอะไรครับ
เลขสวย
อืมรำงามแท้เนาะ
ๆสวยๆเลย
อืม
สาม
สาม
เจ็ดแปดสาม
เจ็ด
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
เนาะเหลือขึ้นมาตัวเก่าแถบบัตรแถนี่
เจ็ด
อาจารย์
แปดสาม
เจ็ดแปดสามนะครับ
แปดสามสามตัวเนาะ สามตัวเจ็ดแปดสาม เป็นอะไร
ขอสองตัว
ขอสองตัวอาจารย์
สองตัวอาจารย์
สองตัวสามตัวได้แล้วเจ็ดแปดสามเนาะ
ไม่ได้จริงๆต้องขึ้น
เจ็ดแปดสามตัวมือเนาะดูมือสองตัวนี้อาจารย์ป้อมให้ตัวไหนดูมือดูมือดูมือ
เอ้ย
หนึ่ง
หนึ่งตกใจหมดเลยหนึ่ง
หนึ่งเนาะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ล่างหนึ่งล่าง หนึ่งอะไรเนาะ
ล่างหนึ่งมาแล้วครับหนึ่ง
หนึ่งมาแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งคือจะนั่งเอายากเลยนะ
โอ้
อืม
ตกใจ
ตัวหนึ่ง อะไร
อืม
หนึ่งมาล่าง อืมตกใจ
อืม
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 ตกใจหมดเลย
อืมไปแล้วค่ะ
ฮะ ไอตัวเดียวเหรอ
เนี่ยสองตัวตัวเดียว
อ๋อ
อะไรนะเจ็ด
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
ก็หนึ่งล่าง
สามตัวเจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
สองตัวให้หนึ่งตัวเดียว
หนึ่ง
อืมตัวเดียวตอนดูเมืองมีอะไรอีกไหม
หนึ่งอะไร
อืม
ที่เลขอะที่ทูบมั้งข้างล่างมั้ง
ดูเลขทูปเลขทูปอะไรเนาะ
อ๋อหนึ่งแล้วก็ให้ดูตรงนี้เลย หนึ่งหกบอก
เจ็ดแปดสาม แล้วก็อะไรเห็นหนึ่งมาตัวเดียวหนึ่งอะไร หนึ่ง หนึ่งอะไรทำมือให้ดูหน่อย
หนึ่งอะไร
อืมหนึ่ง
เปิดดูข้างล่างเอา
หนึ่งอะไร หนึ่งอะไร
หนึ่งหนึ่ง
หกป่ะ
หนึ่งอะไรคะ
หนึ่งเป็นตัวเลขไม่เห็นตัวเป็นตัวเลขอะไรพญานาคก็เห็นตัวเลขไหน
หนึ่งให้ดู อืม ให้เพิ่นให้เพิ่นสี่ให้เบิ่งในองค์พญานาคของเพิ่นนี่ไหม
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
เพิ่นเฮ็ด
อยู่ในเลขทูปหนึ่งศูนย์ใช่ไหมคะ ตัวเดียวกัน
อ๋อหนึ่งศูนย์
อ๋อหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืมเอาดูมือ
เจ็ด
เจ็ด
อะไรนะเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
แป
แปด
ด
แปด
ส
ส
สา
าม
าม
ม
อืมเจ็ดแปดสาม
สามหนึ่ง
อ๋อสามหนึ่งล่าง
สามหนึ่งล่าง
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 ล่างสามหนึ่ง
เจ็ดแปดสามแล้วก็ล่างสามหนึ่ง
เจ็ดแปดสาม
เนาะ
สามตัวเจ็ดแปดสาม
เลขท้ายสองตัวสามหนึ่ง
อ่ะพิมพ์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 เจ็ดแปดสามสามหนึ่ง
เจ็ดแปด
ล่างก็
ปากกาเราก็ไม่มีมาด้วย
สามหนึ่งนะครับ
อืม
เออ
เจ็ดแปดสามสามหนึ่งล่าง
ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี
ยุ
บ้านเลขที่
เมื่อกี้
เจ็ดสี่หก
ปู่องค์ดำเข้าบ้าน แล้วก็บ้านเลขที่ บ้านเลขที่หกเจ็ดเจ็ดสิบหก
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
เจ็ดหก
เจ็ดสิบหก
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 ค่ะ
อืม
โชคอยู่กับพี่เจ้าของบ้านจะเข้าฝัน
อืม
งวดที่สี่
อืม
ตาม จะอยู่กับเจ้าของบ้าน
อื
ใช่ไหมคะ
ม
อืม
เพราะว่าจะเข้าฝัน
อ๋อจะไปเข้าฝันเจ้าของบ้าน
เจ็ด
นอนฝัน
นอนนอนหลับคืนนี้ฝัน
อ๋อนอนฝัน เจ้าของบ้าน
พญานาคจะมาหาให้เลขท้ายสองตัว เข้ามาสามงวดแล้วนะ
อืม
กับพี่ผู้หญิง
คู่
ทั้งคู่
ทั้งคู่
ทั้งแฟนเขาด้วย
แฟนด้วย จะมาเข้าฝัน
อืม
ใช่ไหมคะ
จะมาเข้าฝันใน
อืม
ทั้งสองคนเลย
เจ็ดแปดสามแล้วก็สามหนึ่ง
สามหนึ่งเจ็ดแปดสาม
สามหนึ่ง
อืม
มั่นใจ มั่นใจไหมคะ มั่นใจชัวร์ตบมือ แน่นอน ครับ
ครับ ฟันธงเลยเหรอเนาะ
ฟันธง
กี่เปอร์เซ็นต์
ฟันธงแล้ว มาแน่นอน
เจ็ดแปดสามแล้วก็สามหนึ่งเอาเขียนให้หน่อย เขียนให้หน่อยไหนขอปากกานะครับ นี่เขียนใส่กระดาษนี่แหละเอา
ขอดูเลขทูปหน่อยนะอู้เลขทูปสวยมากเลยเลขทูปสวยนะคะ
อาจารย์
จะเข้าไปยังไง
เลขทูปนะครับ
ครับ เขียนใส่นี่นี่แหละใน
อาจารย์
ทูปนี่
เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี อย่าเพิ่งนะขอถ่ายเลขทูปก่อน
อ่ะเบื้องหลังนะครับคุณผู้ชมอ่ะเบื้องหลังเรานะครับ
ห้าศูนย์สี่นะคะไม่ใช่ศูนย์หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่นะคะเลข
เลขทูป
นะคะห้าศูนย์สี่นะคะ
เลขทูปห้าศูนย์สี่เดี๋ยวมันมันจะถามที่มัน
สถานที่แบบ
มันลำบากเดี๋ยวบอกต่อกันไปเนาะห้าศูนย์สี่เนาะ
ห้าศูนย์สี่นะคะฟังแต่เสียงก็เอานะคะฟังแต่เสียง
ทูปห้าศูนย์สี่
ดูเบื้องหลังการถ่ายท
ฟังแต่เสียงก็เอาเด้อค่ะ
ห้าศูนย์สี่นะครับเลขทูป
ำ สี่
เอาเอาอาจารย์อาจารย์ส่องอะไรคักแท้
พญานาคนะครับ
เปลี่ยนมุมกล้องอีกทีแล้ว เอฟ ซี ได้อาศัยต้นกล้วยไว้มันขยับไม่ได้เลย
ครับผมใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศก็สามารถไปได้เนาะ
ห้าศูนย์สาม
เป็นแบบนี้ใหม่บอกไปด้วยค่ะ
ที่สื่อกับพญานาคก็ได้เจ็ดแปดสาม
สาม สามหนึ่งหนึ่งสามล่างนะคะเจ็ดแปดสามสามหนึ่งหนึ่งสามล่างแล้วก็เลขทูปอ่ะอะไรนะเลขทูป
พี่คะพี่เจ้าของบ้านเคยฝันไหม
ผมไม่เคยมีแต่เมียแต่เขาเคยฝันดู
ห้า
ครั้งสองครั้งมั้ง
อืม
ไม่แน่ใจ
เห็นนานหรือยังพี่
อาจารย์ป้อม
นานแล้ว
ถึงเดือนหรือยังครับ
เจ็ดแปดสาม
ต้องต้องถามดู
ครับ
ครับต้องถามเมียผม
ต้นพร้าวคล้ายพญานาคมากเลย
เหมือนไหมครับทุกคนดูว่าเหมือนไหม
อ่ะเดี๋ยวเรามาตามงวดที่สี่กัน เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้
เอฟ ซี
อาจารย์ป้อม
เจ็ดแปดสามล่างสาม
คล้ายพญานาคมากคล้ายพญานาค
อ๋อ
คล้ายมากคนว่า
ครับครับครับ
ห้าศูนย์สี่ค่ะ
ห้าศูนย์สี่
แล้วก็บ้านเลขที่
อ่ะอาจารย์เขียน
เหมือนไหมครับทุกคนเหมือนไหม
อ่ะเอามันแม่นเลยเด้ออาจารย์เด้อ
ศูนย์สี่
อันเลขทูปอะไร
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้นะครับ
เลขทูปห้าศูนย์สี่ค่ะ
อะไรนะ โอ้อาจารย์เขียนละ
ศูนย์สี่เลขทูป
อะไรนะ
ทูปห้า
วันที่หนึ่งตุลาคมเจ็ด
อาจารย์ป้อมให้
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะผมซูม
เจ็ด อ่าอ่าเจ็ดละ
สองตัวเนาะ
เจ็ดอะไรเนาะเจ็ดแปดสามตัวเลย สาม
หนึ่ง
หนึ่ง ให้แค่นี้
ทูบห้าศูนย์สี่
งั้นดูก่อนดูชัดๆก่อนนะนะขอก่อนขอก่อนตอนแรกอ่ะเจ็ด แปดสาม
เจ็ดแปดสาม
แล้วก็สามหนึ่ง
ล่างสามหนึ่ง
นะครับคุณผู้ชมเจ็ดแปดสามแล้วก็สามหนึ่ง
กดติดตามไว้ด้วยเด้อ
อ่ะกดติดตามไว้กดติดตามไว้เจ็ดแปดสามอาจารย์ให้ซื้อแค่นี้ใช่ไหมงวดนี้ ให้ซื้อแค่นี้ ให้ซื้อแค่นี้นะเจ็ดแปดสามแล้วก็สามหนึ่ง มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์นี่
บรรยากาศการถ่ายทำที่นี่
อะไร ขออะไรจะขออะไร
เปียกเพราะว่าแก๊กหมดแล้วเนาะ
อะไร
คนก็อยู่ริมฝั่งน้ำนะคะ
พื้นที่จำกัด
ขออีกตัวหนึ่งหก
อยู่ริมน้ำเลย
หกเจ็ดของบ้านเลขที่
หกอะไรเนี่ย
ถึงกับว่ากอดต้นกล้วยนะคะ
ก็มีต้นมะพร้าว
เอาไม่เอา
เลขที่หกเจ็ดนะคะบ้านเลขที่
หก
หกสาม
หกสาม
อ๋อ
หกสาม
อ๋อ ตัวตัวที่
อ๋อขอขอใส่หกสามตัวหนึ่งอ๋อ อ่ะโอเค เดี๋ยวขอถือไว้ก่อนอย่างนั้น เจ็ดแปดสามแล้วก็สามหนึ่งแล้วก็หกสามนะครับสำหรับเลขอาจารย์ป้อมนะครับเจ็ดแปดสาม สามหนึ่งแล้วก็หกสามเนาะ อ่ะครับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เนาะงวดนี้
นี่นะคะ เจ็ด
เจ็ด
สาม
แปด เจ็ดแปด สาม สาม หนึ่ง ล่าง หกหก สามล่างเหมือนกันให้แค่นี้โอเคโอ้อาจารย์ป้อมเหมือนจะมั่นใจแรงนะงวดนี้มั่นใจคักเลย สาธุอาสาธุ อาสาธุอาสาธุอ่ะ ดีใจดีใจอาจารย์ป้อมดีใจครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ